สวัสดีครับ การหาค่าลิมิตโดยใช้บทนิยามในคลิปนี้ เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่สำคัญหนึ่งทฤษฎี ก่อนไปพิสูจน์ก็ทบทวนบทนิยามก่อนนะ เปิดหนังสือสอนนะก็เอาเอาบทนิยามในหนังสือเรียนของนักเรียนม.ปลายมานะ บทนิยามนี้นะ นิสิตนักศึกษานะที่เรียนวิชาแคลคูลัสก็ใช้บทนิยามนี้เหมือนกัน ให้ A เป็นสับเซตของเซตจำนวนจริง F เป็นฟังก์ชันจาก A ไปยัง R A ตัวเล็กเป็นสมาชิกของเซต A ตัวใหญ่เนี่ย จะกล่าวว่าจำนวนจริง L เป็นลิมิตของ f เมื่อ x เข้าใกล้ A ซึ่งเขียนแทนด้วยนะลิมิต x เข้าใกล้ A ของ f(x) เท่ากับ L ก็ต่อเมื่อ สำหรับทุก epsilon มากกว่าศูนย์จะมีเดลต้ามากกว่าศูนย์ซึ่งทำให้ absolute fx ลบ L น้อยกว่า epsilon ทุก x ใน A ที่ absolute x ลบ a น้อยกว่า delta นะข้อความยาวๆสามบรรทัดนี้ก็มาสรุปเป็นบรรทัดเดียวแบบนี้นะ ลิมิต x เข้าใกล้ a fx เท่ากับ L ก็ต่อเมื่อถ้าทุก epsilon มากกว่าศูนย์จะมีเดลต้ามากกว่าศูนย์นะที่ทำให้ ทุกค่า x ใน A นะ absolute x ลบ a น้อยกว่า delta แล้ว absolute fx ลบ L น้อยกว่า epsilon การพิสูจน์ทฤษฎีบทเราจะใช้ข้อความนี้นะพิสูจน์ข้อความนี้แล้วค่อยสรุป ในคลิปนี้เราจะพิสูจน์ทฤษฎีบทอันเดียวนะ ให้ a เป็นจำนวนจริงนะ n เป็นจำนวนนับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า fx มีสูตรเป็นนะ x กำลัง n นะลิมิต x เข้าใกล้ a ของ fx มีค่าเป็น a กำลัง n นะหรือลิมิต x เข้าใกล้ a ของ x กำลัง n มีค่าเป็น a กำลัง n นะตัวนี้ก็เป็นทฤษฎีบทที่สำคัญไว้อ้างอิงใช้งานในระดับม.ปลายนะระดับวิชาแคลคูลัสก็อ้างใช้งานเลยนะ ไม่เน้นพิสูจน์แต่ถ้าใครเรียนสาขาเพียวแมท นะหรือคนที่สนใจข้อพิสูจน์ก็มาดูกันในคลิปนี้ แนะนำการพิสูจน์อยู่สองแบบ อ่ะมาเริ่มข้อพิสูจน์กัน ให้ m เป็นค่ามากสุดของ absolute x กำลัง n ลบหนึ่งบวก a คูณ x กำลัง n ลบสองนะบวก a กำลังสอง x กำลัง n ลบสามบวกจนกระทั่งตัวสุดท้าย a ยกำลัง n ลบหนึ่งนะบนช่วงปิดลบ absolute k ถึง absolute k นะบรรทัดแรกนะนักเรียนนิสิตนักศึกษาอาจจะสงสัยแล้วว่า m มีจริงไหม แล้วทำไมต้องเป็นช่วงปิดแบบนี้นะถ้าเป็นตำราอ่านเองก็ต้องอ่านข้อความบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองแบบนี้แหละนะ แต่ในคลิปนี้นะเดี๋ยวเราก็พิสูจน์แบบภาษาตำราก่อนเลยค่อยมาขยายความว่าจุดไหนน่าสงสัยนะมีเหตุผลเป็นอะไรนะ อ่ะต่อไปบรรทัดที่สองนะ อันนี้ก็คือพหุนามนะ ไม่ใช่ฟังก์ชันค่าคงตัวก็แปลว่าค่ามากสุด เป็นเลขบวก m มากกว่าศูนย์แล้วนะ นะซึ่งมีผลว่ามันไปหารตัวนี้ได้เห็นไหม เพราะ absolute นะตัวนี้ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ m ทุกค่า x ในช่วงปิด ลบ absolute k กับ k k มาจากไหนนะเห็นไหมคำถามมาแต่ละบรรทัดครบเมื่อ m มีจริงไหม นะทำไม m เป็นศูนย์ไม่ได้ ทำไมเลือก k อย่างนี้นะอ่ะติดตามกันนะเดี๋ยวก็จะอธิบายตอนนี้ก็อ่านตำรากระดาษมาบรรทัดที่สี่แล้ว k เป็นค่ามากสุดของ absolute ลบหนึ่งบวก a a ตัวนี้นะกับ absolute หนึ่งบวก a ต่อไปนะเข้าสู่โครงสร้างการแสดง หาค่าลิมิตโดยใช้บทนิยามเห็นไหมให้ epsilon มากกว่าศูนย์ เลือกเดลต้าเป็นค่าต่ำสุดของ epsilon ส่วน m epsilon มีแล้ว m มีแล้ว เลขหนึ่งมาจากไหนอีกอ่ะติดข้อสงสัยนี้ไว้ก่อนนะ พอเราเลือกเป็นค่าต่ำสุดแบบนี้ก็แปลว่าเดลต้าเป็นเลขบวกเดลต้าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเดลต้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ epsilon ส่วน m นะ ต่อไปให้ x อยู่ในโดเมนของ f แล้วก็ absolute x ลบ a น้อยกว่าเดลต้า มาบรรทัดนี้ก็นะ absolute fx ลบ a กำลัง n แทนค่าเป็น x กำลัง n แยกตัวประกอบใช้ความรู้นักเรียนม.ต้นนะ ต่อไปใช้คุณสมบัติค่าสมบูรณ์นะค่าสมบูรณ์ของผลคูณ เท่ากับผลคูณของค่าสมบูรณ์นะ ต่อไปอ้างว่าพจน์นี้เนี่ยมันน้อยกว่า m นะ ต่อไปอ้างว่า absolute x ลบ a น้อยกว่า delta delta มันน้อยกว่า epsilon ส่วน m ก็มาแทนที่นี่คูณแล้วเหลือ epsilon เฉยๆ ก็ถือว่าแสดงข้อพิสูจน์ครบแล้วนะทุกค่า epsilon มากกว่าศูนย์มี delta มากกว่าศูนย์ที่ทำให้ทุกค่า x ในโดเมน f นะถ้า absolute x ลบ a น้อยกว่า delta แล้ว absolute f x ลบ a กำลัง n น้อยกว่า epsilon สรุปแล้วลิมิต x เข้าใกล้ a นะ ของ x กำลัง n มีค่าเป็น a กำลัง n นะ ระดับนักเรียนม.ปลายก็เอาผลไปใช้เลยนะ นะแต่ถ้านะนักศึกษาที่เน้นการพิสูจน์นะ ในวิชาเรียน analysis ก็อันนี้ก็คือข้อพิสูจน์แบบหนึ่ง ตอนนี้มาดูเหตุผลที่น่าสงสัยว่า m มีจริงไหมมาได้ยังไง ทำไมคิดบนช่วงปิดนี้ทำไมเลือกค่า k เป็นตัวนี้อ่ะมาดูเหตุผลคร่าวๆกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่าอาจจะมีคำถามนะในเรื่องของการเรียนการสอนนะหรือว่าอ่านหนังสือเองนะมีข้อสงสัยว่า m มีจริงไหมค่ามากสุด นะทำไมต้องคิดบนช่วงปิดแบบนี้นะ เลขหนึ่งมาได้ยังไงนะนี่เป็นตัวอย่างข้อสงสัย ต่อไปเป็นคำอธิบายเหตุผลคณิตศาสตร์ในแต่ละจุดที่นะนักเรียนนิสิตนักศึกษาอาจจะสงสัยนะว่าจุดที่หนึ่ง m ตัวนี้มีจริงไหม จุดที่สองทำไมเลือกช่วงปิดเป็นแบบนี้ช่วงปิดแบบนี้มาจากไหนอันที่สามเลขหนึ่งมาจากอะไรนะอ่ะมาดูคำตอบกัน เลือกนะ absolute x ลบ a น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง หนึ่งตัวนี้เราเป็นคนเลือกเอง นะตัวเราเองเป็นคนเลือกเองนะ พอเลือกมาแล้วนะ ถอด absolute ไปก็เป็นนะ x ลบ a มีค่าระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่ง นะ a บวกตลอดนะ เลขสองตัวนี้อาจจะเป็นบวกทั้งคู่ลบทั้งคู่หรืออันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกไม่เป็นไร นะพอคิดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์นะก็เป็นบวกทั้งคู่และเลือกค่ามากสุด นะเพราะฉะนั้น x ก็เลยอยู่ในช่วงปิดลบ k ลบ absolute k ถึง absolute k เป็นช่วงปิดละ นะ ต่อไปใช้เหตุผลว่านะพหุนามเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ค่าสมบูรณ์เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด นะ ต้องมีค่าสูงสุดสมบูรณ์ พอเป็นค่าสูงสุดสมบูรณ์ก็แปลว่า gx น้อยกว่าหรือเท่ากับ m ทุกค่า x ในช่วงปิดนั้น นะอันนี้คือเหตุผลที่มานะว่า เลขหนึ่งนะจุดที่สามเนี่ยนะเลขหนึ่งเราเป็นคนเลือกเองนะ เปลี่ยนเลขหนึ่งเป็นเลขห้าได้ไหมได้ นะ เปลี่ยนเลขหนึ่งเป็นเลข สองพัน ได้ไหมได้ นะพอเปลี่ยนแล้วนั่นน่ะนะเราก็หาช่วงพวกนี้ใหม่นะ เห็นไหมมันก็จะมีผลต่อเนื่องมาแต่พอติดเป็นสัญลักษณ์ตัว k ก็ไม่เป็นไร ยังเป็นช่วงปิดระหว่างบวกลบ absolute k เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้น m ก็เป็นค่าสูงสุดสมบูรณ์ของฟังก์ชันนี้เหมือนกันนะ อันนี้คือเหตุผลคณิตศาสตร์ที่นำมาอ้างใช้กัน ไม่อ้างใช้ทฤษฎีบทค่าสูงสุดต่ำสุดตามที่กล่าวอ้างเมื่อกี้นี้นะ การหาลิมิตโดยใช้บทนิยามจะทำอย่างไรนะ แบบที่หนึ่งนะ ไปขอหนังสืออาจารย์นะหรือขอคู่มือครูเปิดดูเลยนะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสอง แนวทางการพิสูจน์นะ ไปดูนะไปดูเพื่อเปรียบเทียบเลยนะว่า แบบที่สองในคลิปนี้นะเหมือนหรือต่างกันยังไงนะไปเปรียบเทียบกันได้ตกลงแบบที่หนึ่งนะ ไปดูในหนังสือคู่มือครู แบบที่สองนะ ในที่นี้ก็เอาเบื้องหลังการคำนวณมาเรียบเรียงให้เห็นเลยนะ เห็นไหมในหน้านี้ยังไม่มี epsilon มากกว่าศูนย์โผล่ออกมาเลยนะ เรียบเรียงให้เห็นเลยว่าเริ่มต้นนะ ให้ absolute x ลบ a น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง x ลบ a มีค่าระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่ง a บวกตลอด เลือก k เป็นค่าสูงสุดของ absolute ลบหนึ่งบวก a กับ absolute หนึ่งบวก a เนี่ย เพราะฉะนั้น x อยู่ในช่วงนี้แล้วนะ ให้ x อยู่ในช่วงนี้ละ พอเราเริ่มต้นว่า absolute x ลบ a น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแปลว่า x อยู่ในช่วงปิด ลบ absolute k กับ absolute k ละเนี่ย ตัวนี้นะเดิมก่อนหน้านี้เรามองเป็นฟังก์ชัน g แต่ตอนนี้เรามองเป็นพหุนามเฉยๆเนี่ย ใช้คุณสมบัติของค่าสมบูรณ์ที่เรียนกันในชั้นม สี่ นะแยกเป็น นะ น้อยกว่าเท่ากับ absolute พจน์นี้ absolute ของพจน์นี้ absolute พจน์นี้แยกเป็นชิ้นทั้งหมดนะ ต่อไปนะใช้คุณสมบัติของค่าสมบูรณ์อีกนะ ตัวนี้ก็ยกกำลังเลื่อนมาข้างนอกตัวนี้แยกเป็น absolute a คูณ absolute x ทั้งหมดยกกำลัง n ลบสอง ทำนองเดียวกันแต่ละพจน์ก็แยกกันนะ ผลจากการที่นะ x น้อยกว่า absolute k เนี่ยนำมาอ้างใช้ได้เห็นไหม พจน์นี้ก็เลยน้อยกว่า absolute k ยกกำลัง n ลบหนึ่งพจน์นี้ก็น้อยกว่า absolute k ยกกำลัง n ลบสองเนี่ย ต่อไปเราให้ตัวนี้เป็นตัวเลขแล้วนะตัวเลขนี้มันขึ้นอยู่กับตัว a กับตัว k ละ เอาพจน์นี้ให้เป็นตัว m นะ พอเป็นตัว m ปุ๊บนะ absolute ของพจน์นี้ก็เลยน้อยกว่าหรือเท่ากับ m นะนี่เราเอาเบื้องหลังมาเป็นส่วนหนึ่งของการพิสูจน์เลย ตัวนี้เริ่มต้นมาแล้วก็เอาเป็นข้อมูลเตรียมไว้ใช้งาน มาเริ่มต้นและให้ epsilon มากกว่าศูนย์ เลือกเดลต้าเป็นค่าต่ำสุดระหว่าง นะ epsilon ส่วน m กับเลขหนึ่งอย่าลืมนะหนึ่งแล้วเราเป็นคนเลือกเองนะ พอเลือกแบบนี้ปุ๊บเดลต้าก็น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแล้วก็เดลต้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ epsilon ส่วน m นะ ให้ absolute x ลบ a น้อยกว่าเดลต้านะ absolute fx ลบ a กำลัง n แทนค่าแล้วนะแยก factor ใช้คุณสมบัตินะ absolute ผลคูณเท่ากับผลคูณของ absolute แต่เรารู้ว่า absolute ตัวนี้มันน้อยกว่า m นะ เหตุที่น้อยกว่า m นะเป็นผลมาจากดูเหตุผลให้ดีนะ absolute x ลบ a น้อยกว่า delta ก็น้อยกว่าหนึ่งนะเมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วเนี่ยพอ absolute x ลบ a น้อยกว่าหนึ่งนะ x ก็น้อยกว่า absolute k แล้วก็ได้ผลบรรทัดนี้มา เมื่อกี้เราพิสูจน์ไว้แล้วนะจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ ต่อไปนะ absolute x ลบ a มันน้อยกว่า delta นะแต่ delta มันน้อยกว่าพจน์นี่แทนค่าเข้ามาคูณกันก็เหลือ epsilon เฉยๆนะเพราะฉะนั้นนะได้ครบถ้วนและทุกค่า epsilon มากกว่าศูนย์จะมี delta มากกว่าศูนย์ที่ทำให้ทุก x ในโดเมน f นะถ้า absolute x ลบ a น้อยกว่า delta แล้ว absolute f x ลบ a กำลัง n น้อยกว่า epsilon นะอันนี้ก็เป็นวิธีพิสูจน์นะลิมิต x กำลัง n เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ a กำลัง n โดยไม่ต้องพึ่งทฤษฎีบทค่าสูงสุดต่ำสุดนะใช้เหตุผลเกี่ยวกับพหุนามแล้วก็คุณสมบัติค่าสมบูรณ์ที่เรียนกันในระดับม.ปลายเท่านั้นนะในคลิปต่อไปก็จะมีฟังก์ชันอื่นนะหนึ่งส่วน x square root x นะเศษส่วนพหุนามจริงๆนะ x กำลังสองหารด้วย x บวกหนึ่งในกลุ่มเหล่านั้นนะก็ติดตามได้นะการพิสูจน์ลิมิตโดยใช้บทนิยาม สวัสดีครับ